อดีตกกต.เผยแนวโน้มคดีหุ้นสื่อพิธาคาดกกต.วินิจฉัยหลังรับรองสส.สมชัยศรีสุทธิยากรเผยแนวโน้มคดีหุ้นสื่อพิธา2แนวทางคาดหลังรับรองสสแล้วกกต.อาจมีวินิจฉัยปมหุ้นสื่อทันทีนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ให้ความเห็นกรณีที่นายพิธาถูกร้องเรียนถือหุ้น ITV ระบุว่าแนวทางที่กกต.จะมีการรับรองการเป็นสสไปก่อนแล้วจึงจะมีการพิจารณาปมถือหุ้นถือเป็นแนวทางตามกฎหมายซึ่งตามหลักกระบวนการหากเป็นการร้องคุณสมบัติของผู้สมัครเป็นสสก่อนการเลือกตั้งถ้าพบว่ามีคุณสมบัติที่จะต้องดึงชื่อคนคนนั้นออกจากการเป็นผู้สมัครและต้องส่งให้ศาลฎีกาพิจารณาแต่เมื่อมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นแล้วการจะเพิกถอนสิทธิ์ของผู้สมัครกฎหมายเขียนเอาไว้ชัดเจนหากพบว่าผู้สมัครขาดคุณสมบัติหรือมีคุณลักษณะต้องห้ามจากการถูกร้องหรือถูกกกต.ตรวจสอบกกต.ต้องมีมติและส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนจากการเป็นสสแต่ไม่ได้หมายความว่าการสอบสวนจะต้องทำหลังการรับรองแต่สามารถทำคู่ขนานกันไปได้ก่อนการรับรองและเมื่อมีการรับรองเป็นสสแล้วก็สามารถส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ทันทีนายสมชัยคาดว่าหลังการรับรองเป็นสสอาจจะมีการวินิจฉัยปมถือหุ้นเกิดขึ้นภายในไม่กี่วันก็เป็นไปได้เนื่องจากบุคคลที่ถูกร้องจะมีสถานะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและต้องถูกส่งเข้าไปพิจารณาในที่ประชุมรัฐสภาศาลอาจจะเห็นว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องพิจารณาทันทีซึ่งกระบวนการที่กกต.ดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายแต่ไม่ได้หมายความว่าจะช้าอาจเป็นจังหวะเดียวกันโดยหลังรับรองการเป็นสสและก่อนการประชุมสภาครั้งที่1เพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีการพิจารณาอาจจะเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวได้แม้ในกฎหมายไม่มีกรอบระยะเวลากำหนดแต่ขณะนี้กกต.เริ่มพิจารณาเรื่องคุณสมบัติทำคู่ขนานไปคาดว่ากกต.จะพิจารณาได้เร็วพอสมควรอาจจะใช้เวลาประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่งซึ่งจะมีการรับรองเป็นสสในทันทีหลังจากนั้นก็อาจจะมีการพิจารณาปมถือหุ้นทันทีส่วนแนวทางในการพิจารณาเกิดขึ้นได้2แนวทางแนวทางแรกดูจากเจตนาของกฎหมายที่ห้ามถือหุ้นสื่อเพื่อไม่ต้องการให้นักการเมืองใช้สื่อที่มีอยู่ในมือหาประโยชน์ในการเลือกตั้งหากพิจารณาจากเจตนาเห็นว่านายพิธาก็ไม่น่าจะผิดส่วนอีกแนวทางหากกกต.พิจารณาตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดตามตัวอักษรว่าผู้ถูกร้องถือหุ้นสื่อหรือไม่ธุรกิจดังกล่าวยังเป็นสื่อหรือไม่และยังประกอบกิจการอยู่หรือไม่อันนี้ค่อนข้างน่าหนักใจถ้าหากดูจากเจตนาของกฎหมายการถือหุ้นสื่อนั้นไม่ต้องการให้นักการเมืองใช้สื่อที่มีอยู่ในมือเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งถ้าดูเจตนาแต่ถ้าดูจากเจตนาคุณพิธาก็ไม่น่าจะผิดแต่ถ้าพิจารณาอย่างเคร่งครัดตามตัวอักษรถือหุ้นสื่อหรือไม่ธุรกิจดังกล่าวไปซื้อหรือไม่อยากประกอบกิจการหรือไม่อันนี้ก็ค่อนข้างจะหนักใจ ส่วนจำนวนหุ้นที่ถือจะมากหรือน้อยจะมีผลกับการพิจารณาหรือไม่นายสมชัยระบุว่าก็ขึ้นอยู่กับการตีความกฎหมายในแง่ใดหากพิจารณาจากเจตนาจำนวนหุ้นที่ถือก็ไม่ได้มากพอที่จะไปมีอิทธิพลหรือครอบงำเพื่อใช้สื่อในการหาเสียงซึ่งกรณีของนายพิธาถือว่ายังมีความสุ่มเสี่ยงสูงอย่าวางใจเรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะเคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตคนที่เตรียมตัวเข้าสู่การเมืองต้องเตรียมความพร้อมในทุกเรื่องให้เรียบร้อยอย่าปล่อยให้มีช่องว่างทำให้อีกฝ่ายไปร้องนายสมชัยระบุด้วยว่าการพิจารณาเรื่องนี้ไม่ซับซ้อนเมื่อเปรียบเทียบกับกรณีการซื้อเสียงเลือกตั้งหรือการทุจริตการเลือกตั้งที่จะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่าจะต้องมีพยานบุคคลมีพยานวัตถุมีการให้ปากคำแต่กรณีการพิจารณาเรื่องการถือหุ้นเป็นเพียงแค่การนำหลักฐานเอกสารมาพิจารณาว่าถือหุ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่ากกต.จะมีมุมมองในการพิจารณาอย่างไร
กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน